ขณะนี้กำลังเดินทางไปเก็บเห็ด จะได้เห็ดกี่ดอกนะคะ ขณะนี้เราก็เข้ามาถึงเขตแล้วนะคะ เขตป่าแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงที่จอดรถ คนเอาขยะมาทิ้งในป่าด้วยนะคะ โอ้ ก็แบกประมาณนึงนะ ดูซิว่าวันนี้อีแม่จะรอดไหม มากันสองคนนะคะวันนี้ค่ะ ว้ายแรกแหกมานะคะพี่โงกแล้วก็เห็ดปวกดอกน้อยๆของเราดอกหนึ่งนะคะ
ได้แล้วไปอืม
ดูสิโอ้มีเพื่อนด้วย ว้าวหนึ่ง สอง สามว้าวทำไมหมานจังเลยเนี่ยโอ้โห
แดงเห็นแล้วบ่
เฮ้ยนั่นเห็นไหมปีนเผาเลยจ้ะอีกดอกหนึ่งจ้ะอยู่นี่จ้ะเฮ้ย เฮ้ยหมดแล้วยังเนาะ เก็บแล้วนะ ยุงก็หลายหลายนะคะ
ลองจะตัดออกนะคะ
ยุงจะกัดดากแล้วนะคะอ๋อทำไมแม่หมานจังเลยเนี่ย ดอกน้อยๆเนี่ยดูสิ ดูสิ
โค่นโค่นมาก่อน
ดูสิคะนู่น มีอีกไหมคะ
อืม
เดี๋ยวอุ้ยนี่ไงนี่ไงตุ้มๆก็มีอันนี้เห็นแล้ว นี่ไงตุ้มๆก็มีค่ะว้าวอุ้ยนี่นี่มีอีกดอกนึงค่ะ
อืม
ว้า
อืม
วอ้าวอีจืออีจืออีจือขอก่อนนะขอก่อนนะ
อืม
นะ ขอช่วยก่อนนะคะ
อย่างมันบ่แล้ว
อยู่ว่าได้ไปไหน
อืม
เฮ้ยทำไมอีแม่หมานโอ้ยพ่อจ๋าแม่จะกลับไปเนี่ยสงสัยแม่ต้องได้เก็บอันนี้ดึงไม่ขึ้น
มาถึงเมื่อดอกเอ๋เอ้ย
มันสิได้ทีมตัวเครื่องบินมาเก็บไหมใช่ปะ
เขาก็เพื่อนเงินให้ด้วยค่ะ
เขาไม่คืน อะไรอ่ะ นี่
อืม
มาแล้วไปไปชุดนี้ ป้า หมานมาเลยจ้าอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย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 อะไรกัดก็ไม่รู้หมดลิ้นกัดอุ้ยอันนี้ย่างแต่ขานี่ อันนี้จะเกี่ยวมาท่านค่ะเก็บแล้วนะคะ ชืบ
หาแฟนมาแน่นี่บ่
โอ้ย
อีหยัง
นักเฮ็ดหลายกระตากับความ
เอาเอา จุกโขกคุณมา
เฮ็ดแล้ว เห็ดผึ่งจ้า เห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้งอะไรดอกช่วยช่วยไว้ขาหักแล้ว ดูผลงานนะคะ เกือบเต็มตะกร้าค่ะ
ดอกงาม
ตะกร้านี้ กลับแล้วค่ะต้องไปรับเด็กๆ บ๊ายบาย